คำว่าคติ ในที่นี้หมายถึงภพภูมิ หรือจุดหมายปลายทางของชีวิตหลังความตาย ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงอธิบายไว้ 5 อย่าง คือ นรก ภพภูมิที่ต้องเสวยทุกข์ทรมาน กำเนิดเดรัจฉาน การเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เปรตวิสัย การเกิดเป็นเปรต มนุษย์ การเกิดเป็นมนุษย์ เทวดา การเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงกล่าวถึงนิพพาน ซึ่งเป็นภาวะที่พ้นจากภพภูมิทั้งปวง เป็นจุดหมายสูงสุด เส้นทางสู่ภพภูมิต่างๆ พระพุทธเจ้าทรงแสดงให้เห็นว่า แต่ละภพภูมิมีทางและการปฏิบัติที่แตกต่างกันไป โดยพระองค์ทรงเห็นทุกอย่างได้อย่างชัดเจนด้วยทิพยจักษุหรือตาทิพย์ ดังนี้ เส้นทางสู่นรก พระองค์ทรงรู้ว่าคนที่ทำกรรมชั่วจะต้องไปเกิดในนรก และทรงเห็นบุคคลนั้นได้รับทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสในนรก เส้นทางสู่กำเนิดเดรัจฉาน พระองค์ทรงรู้ว่าคนที่ทำกรรมที่ทำให้ต้องไปเกิดเป็นเดรัจฉาน และทรงเห็นบุคคลนั้นต้องทนทุกข์ เส้นทางสู่เปรตวิสัย พระองค์ทรงรู้ว่าคนที่ทำกรรมที่ทำให้ต้องไปเกิดเป็นเปรต และทรงเห็นบุคคลนั้นต้องทนทุกข์ เส้นทางสู่โลกมนุษย์ พระองค์ทรงรู้ว่าคนที่ทำความดีและปฏิบัติในทางที่ถูกต้อง จะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ และทรงเห็นบุคคลนั้นได้รับความสุขสบายในโลกมนุษย์ เส้นทางสู่โลกสวรรค์ พระองค์ทรงรู้ว่าคนที่ทำบุญกุศลอย่างยิ่งยวด จะไปเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ และทรงเห็นบุคคลนั้นได้รับความสุขอย่างที่สุดในสวรรค์ คำอุปมาที่ทำให้เห็นภาพชัดเจน เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น พระพุทธเจ้าได้ทรงใช้คำอุปมาเปรียบเทียบชีวิตกับสถานการณ์ต่างๆ ดังนี้ นรก เปรียบเหมือนหลุมถ่านเพลิง ที่ร้อนระอุเต็มไปด้วยถ่านแดงๆ ไม่มีควัน ไม่มีเปลวไฟ คนที่เดินทางมาถึง ก็จะตกลงไปในหลุมนั้น และทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส กำเนิดเดรัจฉาน เปรียบเหมือนหลุมส้วม ที่เต็มไปด้วยอุจจาระ คนที่เดินทางมาถึง ก็จะตกลงไปในหลุมนั้น และทนทุกข์อย่างหนัก เปรตวิสัย เปรียบเหมือนต้นไม้ที่มีใบน้อย ให้ร่มเงาที่เบาบางและโปร่งแสง คนที่เดินทางมาถึง ก็จะได้พักใต้ร่มเงานั้น แต่ก็ยังต้องทนทุกข์ มนุษย์ เปรียบเหมือนต้นไม้ที่มีใบหนา ให้ร่มเงาที่ทึบและร่มเย็น คนที่เดินทางมาถึง ก็จะได้พักใต้ร่มเงานั้นอย่างสบาย และมีความสุขมาก เทวดา เปรียบเหมือนปราสาทที่สวยงาม หรูหรา สะอาด มีเครื่องนอนที่นุ่มสบาย และมีหมอนวางไว้พร้อม คนที่เดินทางมาถึง ก็จะได้พักผ่อนและได้รับความสุขอย่างเต็มที่ นิพพาน เปรียบเหมือนสระน้ำที่ใสสะอาด เย็นสบาย มีท่าสำหรับอาบและดื่มได้ และมีแนวป่าที่ร่มรื่นอยู่ใกล้ๆ คนที่เดินทางมาถึง ได้ลงไปอาบและดื่มน้ำในสระนั้น จนดับความกระวนกระวายและความร้อนในร่างกายทั้งหมด จากนั้นจึงขึ้นไปนั่งพักอยู่ในป่าที่ร่มรื่นอย่างมีความสุขอย่างแท้จริง จากเนื้อหาทั้งหมดนี้สรุปได้ว่า พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นว่า การกระทำหรือกรรมของแต่ละคนในปัจจุบัน จะเป็นตัวกำหนดอนาคต หรือภพภูมิที่จะไปเกิดใหม่หลังความตาย ซึ่งพระพุทธเจ้าสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนด้วยปัญญาอันยิ่งใหญ่ของพระองค์เอง